สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินจะมาทำการ recap นะคะ Baby Monster จากคลิปเมื่อคืนนี้ ที่ได้เดินทางมาสู่การประเมินผลครั้งสุดท้ายใน EP 3 แล้ว แน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้ EP 2 เนี่ย ทีม A ซึ่งได้แก่น้องแพรภริตา น้องอายอน แล้วก็น้องรุกะ ก็ได้ทำการแสดงไปแล้วในเพลงกรนะท่ามกลางเสียงชื่นชมค่ะของเหล่ารุ่นพี่แล้วก็โปรดิวเซอร์ที่เข้ามาฟังการประเมินผล ส่วนอีกทีมซึ่งได้แก่น้องแคนนี่หรือชื่อที่จะใช้เดบิวต์ว่าชิกิต้า น้องอาสะ น้องฮารัม แล้วก็น้องโรล่าเนี่ย ก็ได้รับมอบหมายให้ร้องเพลง Stay นะคะ ซึ่งตอนเปิดมาใน EP นี้ตอนแรกเนี่ยจะเป็นการแสดงของทีม B เลย ส่วนตัวในความคิดเห็นของแอดมินน่ะคิดว่าเด็กๆก็ทำออกมาดีมากแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือ YG เองเขาก็มีมาตรฐานที่มันสูงมากด้วย คอมเมนต์เลยออกมาทางการร้องโดยรวมดีค่ะ แต่ว่าการแสดงออกคือค่อนข้างแข็งไปเหมือนน้องๆน่าจะแบบเหน็ดเหนื่อยจากการซ้อมมากๆ แล้วพอมาแสดงเนี่ยมันเลยดูไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่นัก ดูน่าเบื่อพลังงานที่ถ่ายทอดมาให้คนดูมันไม่รู้สึกว่ามีความสุขไปกับการแสดงอะไรประมาณนี้ แต่เด็กน้อยชาวไทยวัย 13 ปีของพวกเราค่ะ นั่นก็คือน้องแคนนี่หรือชื่อเรียกในทีมว่าชิกิต้ากลับได้รับคำชื่นชมนะคะจากโปรดิวเซอร์ของ YG นะ ซึ่งคุณพี่เขาบอกเอาไว้ว่าชิกิต้าเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ดึงดูดผู้คน แล้วเธอก็แสดงออกมาในเพลงนี้ได้มีเสน่ห์มากๆก็ถือว่างานนี้น้องสาวเราก็ยิ้มกริ่มไปหนึ่งกลุ่มนะคะสำหรับมักเน่น้อย แล้วก็โดยท้ายที่สุดเนี่ยน้องชิกิต้าก็ได้บอกกับทุกคนเอาไว้นะคะ ว่าครั้งหน้าหนูจะพยายามให้มากกว่านี้แล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้ด้วยค่ะ โอ้ยภาษาเกาหลียังไม่คล่องเลยลูกรู้สึกเอ็นดูมาก ต่อมานะคะก็มาถึงช่วงการแสดง performance ด้านการเต้นในระหว่างที่แบบเด็กๆกำลังรอลุ้นนะคะว่าแบบเอ้ยจะได้เพลงไหนของรุ่นพี่ BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นแบบ How You Like That Boombayah หรือว่า Kill This Love หรือเปล่า แต่ว่าที่ไหนได้ไปอย่างเคาะออกมาให้เต้นเพลง Don't Know What to Do ค่ะ การสอนเต้นเด็กๆก็เลยได้เรียนกับครูอึนจองของ YG นะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่น้องๆจะได้เต้นพร้อมกันทั้งหมด 7 คน ซึ่งเพลงนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในหัวของเราเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอป่าหยางเขาเคาะปุ๊บแล้วเห็นน้องๆแบบซ้อมปั๊บ เฮ้ยถ้ามันยากอยู่นะ เหมือนกับการเก็บลายเต้นมันต้องเป๊ะมากๆด้วย แล้วป่าหยางแกก็มีดูเด็กๆมาซ้อมด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่าป๋าแกเองก็มีความกดดัน แล้วก็เดิมพันไว้สูงมากกับวง Baby Monster เพราะว่าแกบอกว่าแกปั้น BLACKPINK เนี่ยให้โตขึ้นเป็นระดับโลกไปแล้วไง ทีนี้แกก็เลยต้องคิดหนักเลยว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยทำวงยังไงให้มันออกมาดีเหมือนเดิมเช่นกัน แล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยก็มีทิ้งท้ายบอกน้องฮารัมนะคะ ให้ฝึกเต้นให้มากขึ้น เพราะว่าลายเต้นมันยังดูแบบไม่ smooth ไม่สวยเท่าไหร่นัก แน่นอนค่ะว่าน้องฮารัมก็คงกดดันแหละก็เลยร้องไห้ออกมาเลยนะ แต่ว่าก็ยังไงก็มีเพื่อนๆมาช่วยกันปลอบน้องอยู่นะคะ แล้วก็ตัดมาอีก 10 วันก่อนการแสดงค่ะ ก็ได้มีรุ่นพี่สาวสวย อย่างรุ่นพี่ลิซ่ามาแอบดูน้องๆซ้อมเต้นกันอยู่ด้วย จะบอกว่าครูอึนจองแกก็ตัวปั่นเหมือนกันเนอะปั่นรุ่นพี่ลิซ่าใหญ่เลยค่ะว่าแบบคอมเมนต์แรงๆไปเลยนะ มันดีกับน้องๆ แต่ว่ารุ่นพี่ลิซ่าก็ไม่ยอมนะคะ บอกว่าถ้าน้องๆร้องไห้ล่ะ คือกลัวน้องๆร้องไห้มาก แล้วก็เมื่อรุ่นพี่ลิซ่าค่ะได้เดินเข้าไปในห้องปุ๊บปฏิกิริยาของเด็กๆแต่ละคนก็คือแบบ นี่คือถ้ากรีดได้กรีดไปแล้วนะคะ อันนี้บอกเลยแต่เอาจริงนะ คือคนที่เก็บทรงไม่อยู่มากที่สุด คือน้อง chiquita ค่ะ มีมีมทุก EP นะคะสำหรับน้องสาวเราคนนี้ EP ก่อนเนี่ย เจอพี่ Jennie ไปก็เป็นไง ใจเต้นตุ๊บๆแล้วนะ มา EP นี้เจอพี่ลิซ่าอีก อันนี้อยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะลูก จริงๆ เด็กๆทุกคนดูตกใจนะคะ แต่ว่าพี่ตากล้องเนี่ยเหมือนรู้ทันอะจับปฏิกิริยาน้อง chiquita บ่อยมาก ซึ่งพี่ลิซ่ามาคือโอ้โห สมเป็น Dance Mentor จริงๆค่ะ คือจับทุกจุดละเอียดทุกเม็ดไม่มีปล่อยผ่านนะ แล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าน้องๆแต่ละคนควรแบบจัดร่างกายออกมายังไงให้เต้นออกมาแล้วดูดีดูสวย ซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้แอดมินจะพูดถึงบทบาทการเป็น mentor ของรุ่นพี่ลิซ่า เราจะไปคุยรายละเอียดกันแบบละเอียดอีกทีในช่อง Lalisa Station แบบเต็มๆนะคะ เพราะว่าอยากลงแต่ละ detail ที่รุ่นพี่ลิซ่าได้แนะนำน้องๆเอาไว้ แล้วก็พอเด็กๆได้พักเท่านั้นละค่ะ การ gossip รุ่นพี่ระยะเผาขนก็เลยเริ่มขึ้นหน้าเล็กมากหน้าเล็กมากหน้าเล็กมาก ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้เลยค่ะว่าหมายถึงใบหน้ารุ่นพี่ลิซ่า เพราะว่าใบหน้ารุ่นพี่คือเล็กจริงอะไรจริงนะตะมูตะมีไม่แพ้น้องๆเลยค่ะ แต่ว่าหุ่นคือพี่ภูริศมากเวอร์ ส่วนอีกด้านหนึ่งตากล้องก็รู้งานค่ะ เก็บทรงยากมากสำหรับมักเน่ แล้วยิ่งน้องอาสาบอกกับน้องแคนนี่ว่า สีผมคล้ายกันเลย คล้ายกับ chiquita มากๆ ดูเหมือนพี่น้องกันเลยนะ ซึ่งมักเน่น้อยเมื่อเก็บอาการมานานก็เลยถามน้องอาสาว่าจริงเหรอ ยิ้มแป้นใหญ่ค่ะ เขินนะคะ เขิน ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงนะคะ ก็ดูมีความสุขมากๆเลย จากนั้นครูอึนจองก็ถามเด็กๆค่ะว่ามีอะไรอยากถามรุ่นพี่ลิซ่าไหม ซึ่งน้องๆก็ถามว่ารุ่นพี่ลิซ่าทำยังไงให้เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสวยงาม ซึ่งรุ่นพี่ลิซ่าก็ไม่รอช้าค่ะ ลงไปเต้นกับน้องๆเลยนะ สอนรายละเอียดสอน detail ทุกเม็ดเก็บทุกจุด งานนี้ก็ท่ามกลางนะคะ เสียงกรี๊ดกร๊าดของเด็กๆนั่นแหละที่ได้เต้นกับรุ่นพี่ลิซ่าด้วย จากนั้นน้องแพร ภริตาค่ะ ก็ได้บอกว่าพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นไอดอลของหนูเสมอมาเลยนะ น้องอายอนก็บอกว่าการที่พี่เขามาเต้นกับพวกเรา หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แล้วน้องลูกะก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ บอกว่าหนูรู้สึกได้ถึงความจริงใจของพี่เขาเลยค่ะ พวกเราจะตั้งใจทำนะคะ ขอบคุณค่ะและนี่ก็คือการฝึกก่อนวันแสดงจริงนะ ซึ่งจะมาอีกทีใน EP หน้าค่ะทุกคน แล้วก็ตอนถ่ายคลิปเนี่ยเหมือนไฮไลท์จะตัดมาสร้างดราม่าเล็กๆน้อยๆเรียกกระแสด้วย ว่าเหมือนจะมีคนถูกตัดออกใช่ไหมแต่จริงๆแอดมินว่าป่าหยางเขาไม่น่าจะตัดใครออกนะคะ ก็น่าจะเดบิวต์ครบทั้ง 7 คนนั่นแหละ ก็เป็นวง Baby Monster ตามที่เขาได้ออกมาให้ข่าวไปก่อนหน้านี้เอาเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ